ครับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมพบกับ Channel Artornative กับเกม onepiece bountyrush นั่นเองนะครับ สวัสดีทุกท่านเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ท่านกำลังอยู่กับเอ่อกัปตันโจรแห่งกลุ่มโจรสลัด Bigmom นะครับผมนั่นก็คือชาร์ลอตลินลินร่างนี้ยังเล่นกันอยู่หรือเปล่านะครับผมร่างนี้แบบมันเท่นะครับผมมันมันมันตัวใหญ่ มันตัวใหญ่พอๆไคโดเลยนะครับผมจริงตัวมันใหญ่พอๆกันเลยนะแล้วก็แบบต้องบอกกันนะครับยุคก่อนนะคือเขาเก่งมากๆเลยนะก่อนที่แบบจะมีในส่วนของ อี เอ็กซ์ เข้ามามากมายนะครับผมเขาเป็นตัวละครที่ถึกมากๆนะเออนะครับผมแล้วหลายคนคงเคยดูคลิปนะครับผมว่าเอ๊ะทำไมแบบโรเจอร์ตีเขาไม่เข้านะอืมเดี๋ยวพี่จะมาทำให้ดูนะครับผมมาทำให้ดูอันดับแรกนะครับผมง่ายๆเลยนะครับน้องใส่แท็กแกนไลน์ก่อนนะเอออันดับที่สองคือใส่เหรียญสายโล่นะครับผมคุณจะใส่อะไรก็ได้ที่มันเป็นการลด damage ที่อยู่ในธงประมาณนี้นะครับผมและคุณสมบัติที่ทำให้เขาถึกมากๆก็คือความเสียหายได้ลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิตมากกว่า เก้าสิบ นั่นก็คือเรื่องราวของความถึกของเขานะครับไม่ได้มีอะไรที่เป็นความลับความยากเลยนะครับผมนะเออนั่นเองนะครับซึ่งพี่จะมาเล่นทั้งหมดสามตาน้องต้องบอกก่อนนะครับพี่ทำการอัดไปแล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยสองตาแรกพี่จะใส่เป็นแกนไลน์นะครับผมแต่ตาสุดท้ายพี่จะใส่เป็นโซออนแกนไลน์นะครับผมนะเออมาจัดเอาตาสุดท้ายนั่นเองนะครับดังนั้นหวังว่าจะได้ความรู้จากในคลิปนี้นะครับว่าควรจะจัดแท็กแบบไหนนะครับตัวนี้ลองไปดูแล้วกันว่ามันถึกหรือเปล่านะเออลองไปดูกันครับผมนี่โคตรเท่เลยนะครับผมนะโอเคครับไปชมกันเลยฮะ Bigmom มาแล้วจ้าเอาไอ้ไคโดยึดไปก่อนนะครับเราไม่มีวิ่งนะเราไม่มีวิ่งเดี๋ยวเราไปเติมเกตอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับฮึบหลบได้นะครับผมโอเคผมยึดธงก่อน จงแล้วเติมเกตนะครับผม โอเค เฮ้ยจ้ะกิ่งมา นี่เป็นถึงระดับสี่จักรพรรดิ Bigmon นะ จริงๆตัวละครนี้มันน่าจะเก่งมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวรอเพื่อนได้ธงกลาง เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะนิดนึงนะ โอเค อุ้ยโรเจอร์จะตายนะครับผม ไคโดช่วยได้ไหม ไคโดกับปลาใครใหญ่กว่ากันวะ เอาจริง นี่แน่ เรียบร้อยไปแล้วขมโพมิเทอัสเยอะเลยเพื่อนเยอะเลยเพื่อน สุด เรียกสุดออกมาอึ๊บ โอเคได้เรื่องอยู่ อืม อืม ใครใครทำอะไรอ่ะ ใครทำอะไร ใครทำอะไรเพื่อน อุ้ย ล้มครับผม ล้ม ล้ม อืม อืม หลบออกมาครับผม Bigmon บอกเลยว่าเราถึกถึกถึกมากนะครับผม โอ้ย ผม ผมว่าผมถอยมาก่อน <laughs> ติดมือนาน ติดมือนานจัด โอเคครับ เราต้องระวัง เอ่อ อย่ามาตวยนะครับผม อย่ามาตวยไม่ค่อยดีนะ โอเค ได้อยู่ สวย เติมเกตกัน อืม โรเจอร์นี่ผมอย่างชอบเลย นี่นะผมเป็นเจอัสครับผม สุด เรียกสุดออกมา คุณก็ช็อตไปดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตีเบาจัด ถึกนะครับผม เรามีฮาคิ โอ้ย กระเด็นกระเด็นกระเด็นเพื่อน แต่ถึกอยู่นะ แต่ถึกอยู่นะ อืม อัพหลบพิฆาต อุ้ย ตายครับผม ถึก ถึกแค่ไหนก็ตาย อูเจอฮาคินะครับผม แล้ว Bigmon โอ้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  เสร็จเลย เสร็จเลยตรงนู้นนะครับผม อันตราย อันตราย เอาไงต่อ เอาไงต่อ ต้องไปยึด อุ้ย อัดเบามากนะครับ โรเจอร์ โพเมเทอัส อีกสักรอบหนึ่งไม่ได้ว่ะ โอเค สุด ไอ้ยา จะอยู่ในท้องก่อน อุ้ย อัดแค่ห้านะครับผม โรเจอร์โคตรเบา โรเจอร์อัดโคตรเบาเลยเพื่อน โรเจอร์นี่ดอกสามพันไปดิ โอ้อยู่นอกธงไม่ได้นะครับผม อยู่นอกธงนะ อยู่นอกธงเสียเปรียบ อืม โดนไปสี่ธงมาแล้วนะครับผม เออ <laughs> โดนสี่ธงเยอะจัด เฮ้ย จะชนะไหมเนี่ย เฮ้ยเพื่อน เออ เอาธงนู้นกัน เอาธงนู้นกัน เร็วๆๆโอ้โห แพ้ว่ะวัยรุ่น ไม่ได้นะครับผม แพ้ว่ะ sorry bro <laughs> ใส่โล่ตามสายใส่โล่นะครับผม ไม่ว่ากัน โอ้ แพ้ได้ยังไง รึบไปกันแล้วครับผม Bigmon ด่านปลาอีกแล้วแต่เพื่อนได้ธงกลางก็อีกเรื่องเลยโอเคครับยึดไปฮะ โอเค หนวดหนวดใกล้ตายเลยนะเมื่อกี้ อืมต้องเติมเกรดให้เพื่อนหรือยังนะผมไม่แน่ใจเฮ้ยเคลียร์กลางหน่อยเคลียร์กลางหน่อยเร็วเร็วเร็วเคลียร์กลางหน่อย โอเคโรจ้ามานะครับผม โรจ้ามา อุ้ยอัดแรงจังเลยโรจ้า ดอกละเก้าแรงไหมเนี่ย โพเมเทอัส โอเคไม่เป็นไร อุ้ยแรงจังเลยโรจ้าทำไมแรงอย่างนี้เพื่อน ฮะเวลเท่าไหร่อะฮะเวลเท่าไหร่เวลเท่าไหร่เล่นแง่ โอ้แรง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 จังเลยแรงจังเลยเพื่อนแรงจังเลยเพื่อนเลือดไม่สะดุดสะเทือนสะเทือนเลยอุ้ยโดนโดนโดนปาดโดนปาดฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเออนั่นแหละ ไม่สะเทือนเลยเพื่อนเติมเกตกันนะครับ ก็หลบไปไม่ใช่หลบหลบบ้าเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันโลคูโอมาไม่ได้มันโลคูโอมาสุด อูเป็นหมื่นนะครับผม อะไรอะไรล่ะนี่เอาดิเอาดิคนละดอกไปดิอึ๊บคนละดอกไปดิผมไม่ใช่อัสไปกระเด็นกลับไป บอกแล้วเล่นละเรามันจบยากเพื่อน สวยครับผมขอเลื่อนหน่อยขอเลื่อนหน่อยเร็วขอเลื่อนหน่อยขอเลื่อนหน่อยเดี๋ยวจะตายนะครับผมขอเลื่อนหน่อยขอเลื่อนหน่อยอืม คายมันดีคายมันได้เออแค่นั้นแหละ โอเคครับ โอเคตอนนี้เลือดเยอะมันต้องเลือดมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมขออนุญาตเดินไปเก็บเนื้อก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคถ้าเก็บเนื้อค่อนข้างโอเคนะอืมมาแล้ว มาแล้วมาแล้วโคเมเทอัสก่อนนะครับผมเบาๆฮึบอืมโดนไปอุ้ยดอกละเก้าเพื่อน เฮ้ยโซโซโลแรงโซโลแรงโซโลแรงโอ้โอ้โอ้ โซโลแรงว่ะอุ้ย โซโลแรงเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ากลางก่อนนะครับผมเข้ากลางก่อน อืม นี่นะโพเมเทอัสไม่โดนบ้าไปแล้วเบาไปป่ะเพื่อนเบาไปป่ะเพื่อนอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหนี่ โกงปะเนี่ยโกงปะเนี่ยอัดผมเบาเนี่ยโกงปะเนี่ย อุ้ยกระเด็นออกมาช่วยแล้ว สวยแล้วกระเด็นออกมา โพเมเทอัสไม่ใช่ครับผมเป็นซุดเป็นซุดอ่านผิดอ่านผิด อุ้ยแรงอีกแล้วนะครับผมนะรุนแรงรุนแรงรุนแรงจริง <laughs> เพื่อนไปกันธงนู้นหน่อยดิเพื่อน แรงจริงแรงจริงเฮ้ยมันแรงมากมันแรงแบบนี้เอาโรเจอร์มาคุยกันดีกว่ามา เอาโรเจอร์มาคุยกัน อะไรเพื่อนเล่นแง่กับเรางั้นเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วกลางว่าเออนั่นแหละ อืมแตกไปดีครับผม อ้าวแฉงแฉงว่าไงอุ้ยแรงแล้ว สวยโฮมเมเทอัสไม่สุดนะครับผมเรียกผิดเรียกถูกเลยแม่งอยู่อย่างเงี้ย ไปไหนจ้าช็อตไปดีช็อตไปดีช็อตไปดีอุ้ยอุ้ยกระเด็นกระเด็นโอ้โหเรียบร้อยเลยครับผม กด good job ไป นอนทุเรศมาก โอ้โหอากาศแอมเลยเว้ยไอ้ย่า โอ้โหก็สามเยกเลยนะครับผมตานี้ยายายาผมสายโล่ Bigmon ยึดไปก่อนนะครับผมธงแรกแฮ่ๆถ้าได้กลางนี่ผมบอกเลยว่าธงเสียยากนะครับผมเสียยาก เสียยากเลยล่ะขอให้ได้กลางขอให้ได้กลางเออกลางครับผมเข้าเลยนะครับผมผมไม่รีรอ ไม่รีรอที่จะคุย ธุรกิจ อืมได้อยู่ ผมไม่ใช่อัสไปก่อน ว่าไงจ้าโรจ้า โรจ้าต้องการอะไรจากเราสุด สุดจะสุดอุ้ยแรงจังเลยโรจ้า โรจ้าแรงจังเลยหืมแรงจังเลยจ้าแรงจังเลยจ้าโอตีตีตีเบาไปไหมอ่ะตีเบาไปไหมอ่ะเวลร้อยหรือเปล่าเวลร้อยหรือเปล่าเนี่ยหืมเวลร้อยหรือเปล่านะครับผมโดนอีกครับอุ้ย ใครไตสหัสลาโลกธาตุเอ้ยแรงแรงขอแล้วกันเพื่อน ผมต้องผมต้องเลือดเยอะไว้ก่อนนะครับ ผมเติมเกรดให้ก่อนดีกว่า โอเค เติมเกรดไปก่อนและซุดไปก่อนเบาๆเฮ้ยกลาง ไอ้เวทกลางไง กลางจะเสียแล้ว กลาง กลางไม่ได้ผมไม่ใช่อัสไปก่อนนะครับผมโอ้ใครโดนน่าจะน่าจะงานหยาบกว่าเดี๋ยว อืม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 ยึดไปก่อนดีครับผมตรงกลางเราถึกสุดยอดพิฆาตอุ้ยแรงจังเลยนะเพื่อน แรงจังเลยนะเพื่อนอย่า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 โอ้โอ้โหโดนปะเนี่ย อืมตีแรงแค่นั้นจริงเหรอ อืม แล้วผมก็สุดไปก่อน เพื่อนเพื่อนกันธงอื่นด้วยเพื่อน อุ้ยแรงจังเลยครับแรงแรงจนผมแบบเจ็บจริงๆเจ็บใจเออผมสุดไปก่อน อืมหลบไปก่อนแต่ทำไมตรงนั้นจะเสียอุ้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 ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องมาเฮ้ยเอ้ยอืมอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยจะเอาอะไรกับพี่ จะเอาอะไรกับพี่และก็นี่ไง โปรเมเทอัสนะครับผมนะ อะไรจะจะไฟใส่ใครเพื่อนฮะแกเคยอยู่โจรสลัดล็อกใช่ไหมอืมอืมนี่เอาซุดไปก่อน เออธงบ้านโดนโดนกันโดนกันให้รึมโดนกันให้รึม โดนกัน อุ้ยแรงจังเลยโรเจอร์ โรเจอร์ผมขอแรงๆหน่อยได้ไหมหืมผมขอแรงๆผมขอให้คุณชาร์จใส่ผมได้ไหมผมขอให้คุณชาร์จใส่ผมได้ไหมอุ้ยโคตรแรงมันแรงจริงสำหรับเวลร้อยนะครับผมมันแรงจริง โอ้โหนอกธงนอกธงเฮ้ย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 หลบแล้วหลบหลบหลบก่อนเพื่อนหลบก่อนเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนนอกธง เอออยากโดนนะอยากโดนโรเจอร์จังเลยอยากโดนโรเจอร์แล้วก็ซูดไปก่อนนะครับผมอุ้ยแรงอะไรไอ้นี่ไงโจรสลัดราชาอย่างนั้นเลย อืมเอายึดอย่างนั้นมันจะไปยึดได้ไหมสองหนึ่งโอ้แพ้อีกแล้วนะครับผม sorry bro โกรธทำไมวะ โอเค กดไลค์ครับหนวดข่าวนะครับผมนะ และนี่คือโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดความถึกของเขาแม่งคือตำนานเว้ยแม่งคือตำนานแฮ่แฮ่แฮ่นี่ดึงตึงตึงโคตรเก่งเอ้ยหน้าเป็นไงครับผมเออค่อนข้าง ค่อนข้างเล่นไม่ได้แล้วนะตัวนี้ <laughs> นะครับผมเล่นเอาสนุกสนุกครับสำหรับเอ่อโจรสลัดนะครับผมชาลอตลินลินนะเออนะครับผมเล่นใน rank เอส ถือว่าตึงมากนะครับผมถ้าเล่นนะคือมันโหดมันมันเจอมันไม่ไหวนะครับผมเจออาคาน่าจะน่าจะเหนื่อยอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับลองไปเล่นกันได้นะสำหรับชาลอตลิน <laughs> โจรสลัดกลุ่ม BIGMOM นั่นเองนะครับผมไปกับตันเรือความถึกของเขาคือสุดยอดมากนะครับผมนะฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
よう、侍。いや、カムサリ。